จกซองผ้าป่าซั้นบ่
บ่นี่ ครับสาธุครับผม
เออโฮมไปใส่กันเด้อไอ้บ่ทันได้ใส่เด้
<laughs> เอาบ่เอาซองบ่
อืม
มีซองให้อยู่เด้
เกรงใจเลยครับ
ฮะ ถ้าได้เขียนซื้อซื้อน้องกัน
เกรงใจมันนะ
เพราะว่าน้องมาคู่กันไปแต่ที่แรกน้องอะไรนะน้องไง
เออให้มัน
โอ้จำชื่อบ่ได้เด้อ้าย
น้อง
เจอแล้ว
อาโจ
อาจู
เออไอ้
เขียนแต่ซื้อ
น้องขวัญ
อะไรครับ
เออเอามันจะได้บุญผู้เดียวเด้
เอาโหลดครับ
เอาสิ
บ่ไอ้เฮ็ดซองคู่ก็ได้ให้น้องคู่ก็ได้แต่ถ้าเธออยากทำบุญน้ำกันซอก
ครับผม
เพราะว่าบุญบนนี่บ่มีผู้ใดเจ็บปันแจกได้เพิ่นว่าแม่นบ่
อืม
ถ้าอยากได้เฮ็ดเอาเอง
บอกว่าเด็กกับหมอลำพวกหมอมันหลาย
เอา
พี่
น้องอาจู
โอ้เลยหมอลำจริง
อ้ายอ้ายบวชบ่ครับหรือผู้ใดบวช
ย่ายลูกพี่แล้ว
ร้านร้านบวชครับ
อ๋อ
จริงๆก็อยากงานเลยบ่ได้เนี่ย
อืม
เขียนอยู่นี่ล่ะ
มือขี่
ผู้ว่าจำ
ใช่บ่
ขี้ไส้
เราคนใส่ตรงซื้องามเลยครับ
โอ้ยอย่าว่างามเถอะ
ใส่มันกัน
น้องยังก็น้องอาจู
ครับ
จังซี่บ่
แม่นครับ
น้องขวัญเนาะ
ครับผม
อย่าว่าตรงสืองามท้อขี้ไส้
เอาผมก็เขียนใส่เลยครับ
เห็นบ่มันก็แล้วแต่คนเนาะ
ตรงตรงซื้อผมก็คือไอ้กันนะ อ่า
เมื่อกี้มีผู้ใดแม่อีหยังมาถามหามอเตอร์ไซค์
แม่สิโชคดีบ่เนาะ
เนี่ยเลย
เพิ่นย่างไปหาเต้นมอเตอร์ไซค์อยู่ไส
แม่ติ๋มสงสัยเราสิ
แม่
แต่แต่นี่นะ เป็นดูตอนปั่นกัน
ผู้โชคดี
ใช่ อันนี้ก็ผู้โชคดี
เอาเหรอ
ก็เคยบ่ได้ถามมีแต่มึงก็ถาม
โรงไม้ เช้ายันบ่ายคิดฮอดอายทุกวัน สาวโรงทอยังรออายมามัน
เอาขึ้นหนาขึ้นกัน
ตอนพักเที่ยงสองเราได้เจอกัน โรงทอนั้นมันอยู่ไม่ไกลโรงไม้
นี่อ่ะสดๆนะครับคือร่างมาล่าเลยผีขาวอะไรนะ
เฮ้ย
บ่แม่นแค่ช็อกโกแลตกับ
ครับ
นม
แต่คิดไว้
ลบแม่ลบกล้องนี่แม่เจ้ากระไดเนาะ ใส่สุดใส่สุดไร้เสียเจ้า
ก็ยังว่าคันบ่ไทยออกมาตั้งแต่แรกก็บ่เห็นแล้วจักอยู่ทางใดบัดนี้ โอ้ย ทำไมมันจืดอย่างนี้ล่ะ เอา คือเป็นอะไรนั่น อยู่ทางผีบ่
พี่ออนหรือเปล่า นึกว่าพี่ออน
ไม่มาเยี่ยมญาติเลยเนาะ
<laughs> พี่ออนมาวันไหนส้มปอก
สิบสี่มั้งน่าจะสิบสี่นะ
คือลมลื่นดีแท้อยู่ใต้นี่
อืม
ไปต้นโพนะ ดีนะไม่อยู่นู่น
ดูดิ ไม่มาเยี่ยมญาติเลยอะปล่อยให้หัดโดดเดี่ยวเดียวดาย
ทำไมอ่ะอย่าบอกนะว่า
ฮะ อะไรหมายถึงว่าอยู่คนเดียวเนี่ยเหงา
อ๋ออยู่คนเดียวนึกว่าตกฉาก
ไม่ใช่โอ้ย
เป็นยังไง
เหงา
ชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อวันนี้เหรอ
ปวดขา
อู้แม่นอยู่พี่จนว่าเต้นบ่ออก
นั่นหวั่นไหว
เตยล่าชั่วโมงหนึ่งครับ
เป็นประวัติ
เกือบจนสูงเจ็ดนิ้วพนาใส่ขึ้นไปเลย
เป็นประวัติศาสตร์มาก
นั่นแล้ว
ขาปั่น
เจอเลย
ไม่แต่ว่าเล่นจนไอ้นี่เลยเนาะ หมดสคริปต์เลย
หมดเหรอ
<laughs> หมด
ผมก็ยังไม่ถึงเรา
ไม่ใช่หมายถึงฉากอะ
อ๋อถ้ามีอีกฉากหนึ่งก็
ถึงฉาก ถึงฉากเก้าวะหรือสิบ
ใช่ถ้ามีฉากสิบน่าจะพอดีเนาะ
อืม
ฉากสิบพอดีแล้วก็เตยลาสักประมาณ
ไม่ปกติมันมันมันก็ไม่ถึงอยู่แล้วเนาะแต่ว่าวันนี้มันยังไงอะ
มันเริ่มหกโมงครึ่ง
อ๋อ
เห็นน้องมานะไหมอ่ะ
ไม่เห็นเลย วันนี้มาน้าหมาอีกแล้วเหรอ
ใช่
มาทุกวัน
ไปแล้วบ๊ายบาย โอ้ยเริ่ม เริ่มถอดขนตาอีกนะ
เป็นว่าวแท้
แม่ไปใส่
เอ้า ตอนนั้นเขางานมาน้ำยังเต็มอยู่เลย
ไปเลยว่ามีดอกรถ จะออกมาแล้วไปเลยไปน้ำห้อยรถ ไปน้ำห้อยรถ
ไปน้ำห้อยรถมา
เอาก็ไปน้ำห้อยรถนั่นไงฉีหินแดงนั่นไง
ขี้หิน
ฉีหินแดง
ขี้
ขั้นรถน่ะ
ขี้หินแห่นี่เหรอ
เราไม่ยังขึ้นรถวะ
หน้าไผ
กุหลาบ
วิดบ่ล่ะ
ไป
ถอยออกไปโลดยังนิดเดียวหนึ่ง
เราไม่ได้ตามมาบอลอยากกวนเรา
ว่า
เศร้าเขียวขาว เรียนคุณวาง
บ่ทันได้เว้าอยู่จักคำ
ที่ถนนมิตรภาพวันนี้เราคืนนี้เราเล่นติดถนนมิตรภาพเลย ห่างจาก งานนี้ก็ถึงสามสิบกิโล เลยว่างว่าง ไปเลย เอาพี่คลิปแน่พี่
บ๊ายบายครับ
นี่พร้อมกันเลยเนี่ยถ้าคลิปนี้ว่ามียังหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ ที่บ้านปักโคอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีครับ สิบสามโลเนี่ยแหละเขาพันบ้าน ไอเอาอบต เตรียมไปนั่นน่ะเตรียม ว่าคลิปว่าได้ยัง ยางบอกผู้เดียวทายตะกับของเลย